Eye contact ดูให้มันมีทรงให้มันมีทรง วี พี ปลอดภัยที่สุด วิ่งสุดแรงเกิดทำไงก็ปล่อยมา เออ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นตำแหน่ง เอ ซี คือตำแหน่งนี้ left rear right rear ทำไง ประกบประกบไง ประกบประกบแล้วจับตรงไหน อ่าลองประกบดู อันนี้จับ เอ ซี จับมา จับยังไง โอบ โอบไม่จำเป็นต้องไขว้อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะสะดุดขาล้ม ก็แค่ไม่ก็จับไปตรงนี้ จับไปตรงนี้เพื่อกอด อยู่ระหว่างมันเนี่ยประมาณนี้ ตำแหน่ง advance ล่ะทำไง
ดึงทำทางครับ
นำทางนำทางไง
ดึงดึงดึงแขนวีวีครับ แขนซ้าย
จับแขนเริ่ม โอเค ต่อไป เอาไม้เอาไม้นะ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักคือการ คุณต้องทำอะไร คุณเป็น วี พี สิ ใช่ไหมอ่ะ ดูวัตถุประสงค์คืออะไรอ่ะ คือการ evac เพราะฉะนั้นหันจับจับ วี พี หัน หันเสร็จปุ๊บ แล้วคนนี้ทำไง แค่นี้เนี่ยก็วิ่งไปในในในด้านที่มันปลอดภัย เข้าใจ ไปคุกคาม ด้านขวา ไปคุกคามด้านหน้า
ไปคุกคามด้านหน้า
เออ นี่แหละ มันคือการสื่อสารในทีม เอาไหม